แล้วก็กดเองไหม
เออใครถนัดซ้ายเอาไว้ซ้าย
กดเองนะคะพอชนหุ่นด้านแล้วหัวก็กดน้ำหัวมีลม
อันนี้จับไม้ จับดีๆจับให้มันตึงๆอย่างนี้
ไหม อยากรู้ว่ามีลมหายใจคือทำยังไง
เออ เวลาจับแล้ว
นี่คือการกดคือ
เราจะไม่ยืนแบบนี้เพราะว่าหัวมันจะสัก
ชน ไปด้วย
เข้าใจว่าหัวสักบอ
ดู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 
เออ
เออกดหน้าผากชนคางขึ้น
เอาเอาเท้าข้างที่ไม่ถนัดไว้ข้างหน้าพร้อมกับมือเนี่ยมือกับเท้าไว้ด้วยกัน
เท้าผากไปคางขึ้น ตาดูหูฟังตาแก้ม
เอาข้างที่ไม่ ข้างที่ถนัดไว้ข้างหลัง
เอียงลงไป
ถ่ายน้ำหนักไปข้างหน้า
ตาดูดูอะไรดูทรวงอกว่ากระเพื่อมไหม
เออ โอเคนะเอาเฉียงขึ้นสี่สิบห้า
หูฟังลมหายใจ แล้วก็อ่านดูว่า
โอเค ดูก่อนอย่าเพิ่งทำนะโอเคกับเบื้อง
หายใจที่รถจมูก อ่าตรงนี้ตรงกลางหัวนมเห็นหัวนมไหม
ไปในกระเบื้องหนูไม่เจ็บ เออ
เออหันหน้าไปนู่นเลยลูกหันหน้าไปนู่นเลย
โอเคนะ เวลาวาดเวลาจะช่วยเพื่อนเนี่ยเพื่อนตกน้ำอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยถือว่าแง่ทีเนี้ยมาเนี่ยมาเนี่ย
เอาคนนี้มามานี่ลูก
พอเด้
เอาหนูมาอยู่นี่
ต้องวาดไปข้างๆเพื่อที่ให้เพื่อนจับ เอาวาด
คือคนนี้ลูกโอเค
เอาวาดเอาจับจับจับเลยไป
เออ นะคะ
เอาจับจับจับเอากันไปกันมาให้มูจับ
ปกติเราจะไม่ เราก็จะไม่
จับเอาไม่เด้
หายใจก่อน
อ
โดยการเป่าแต่ว่าเราจะหายใจออกเพราะว่าเรากลัวโควิดไหม
อันนี้จับได้หรือยัง
กลัวโควิดเราจะไม่เป่า
ถ้าเพื่อนจับไม้แล้วเวลาสาวให้สาวไว้ข้างลำตัว
ถ้าเป่าถ้าเป็นพี่จะต้องเอาปากเป่าวะ
เอามือนำอย่าเพิ่งนะ
ไม่ ถ้าเป็น พี่น้องพี่ก็ต้องเป่าเด้ต้องได้
เอามือนำแบบนี้มือตามมือนำมือตามมือนำมือตาม
เวลาเป่าคือเขาฉีดจมูกเขาเป่าลมเขาปากเป็นสะอาดนะเป่า
โอเคไม่ให้รูดนะ เตรียมก้าวขาออกมาข้างหนึ่ง เล็งเล็งหัวผูกมูน่ะ ให้มันถึงเพื่อนหนึ่งสองสาม เอาอีเล็ง คุกเข่าลงคุกเข่าลงข้างหนึ่งเข่าข้างหนึ่งขาที่เราขาที่เรายื่นออกไปอ่ะแค่คุกเข่าลงแค่นี้ ขาเพื่อนออกมาด้านข้าง ด้านข้างนะลูกด้านข้างนั่นแสดงว่าเอาช่วงเข้าถึงไม่ถูกวิธีเนี่ยเนี่ยอำเภอสอง
เท้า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  เท้าเท้าเท้า เท้าเท้า
มามาเต้นด้วยสิ
ตักมาทำทุกคน มันงั้นไม่ได้ลงน้ำมันจะเป็นตะคริว ออกกำลังกายก่อน ทำทำยกมือขึ้นแล้วก็ทำ อ่า ลงมาแล้ววางไป ทำทำ
เนี่ย เล่นอะไรเหรอคะ
โอเค วินซ้ายวินซ้าย ไหนใครกลัวน้ำอยู่ยกมือขึ้น มีใครกลัวไหมมีใครไม่อยากลงน้ำมีไหมคะ โอเค อย่างงอเข่าอย่างงอเข่าให้เหยียดตรึง ตีเร็วๆตีเร็วๆเร็ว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  งุ้มฝ่าเท้าลงงุ้มฝ่าเท้าลง
ขึ้นเหนือเหนือน้ำ
ห้ามให้น้ำให้น้ำกระเด็นห้ามให้น้ำกระเด็น ตีเร็ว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  เร็วเร็ว
เด็กน้อยมาจริงหกสิบสามคนค่ะ
เอาถ้าทำได้แล้วก็ดูดที่ขาด้วยนะฝึกที่ขาด้วย เออลูดมาที่ขาเลยแล้วก็กางแขนออกสบาย กางแขนออกสบาย เอาทุกคนเข้าขอบสระขึ้นสระขึ้นสระเร็วเข้ามาเข้ามาขึ้นสระขึ้นสระ ขึ้นจากสระ มือซ้ายขวดกอดขวดกอดขวดกอดขวด กอดขวด เอาย่อเอาย่อเท้าย่อเท้าลง เด็ก
เย็นลอย ใครได้นิ่งไว้ ใครไม่ได้เข้าขอบตา ใครได้นิ่งไว้
ได้ไหมชุดแรก ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้โอเคชุดหนึ่งขึ้นสระ กอดขวดกอดขวดยืนขึ้นก่อน ย่อลงย่อลง ย่อลง ปล่อยตัวในน้ำปล่อยตัวไป
น้ำ ให้ดังโชว์น้ำเออไป หนูทำได้แล้วแต่มันไม่ได้มันหมายความว่ายังไงลูก
แล้วก็ปล่อยตัวไป ตามสบาย โอเคชุดนี้ทำได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค เอากลับมา พื้นที่ระหว่างตัวเองใครไม่ได้เข้ามาใหม่ออกไปใหม่ใครได้แล้วไป อ้าว ถ้าถ้ามันจะจมให้เอามือแนบหูขึ้นไป ข้างบนข้างบน ถ้าใครจะจมแนบหูขึ้นข้างบน แนบหูขึ้นแนบหูขึ้น ถ้าขามันจมเราต้องเอาหูเอามือแนบหูขึ้นไป ไม่ให้ลอย นิ่งไว้
ว้ายลอยแล้วลอยไปเลย
นิ่งไว้นิ่งไว้ได้ที่ก็วิ่งมานะ ฝึกเรื่อยๆค่ะฝึกเรื่อยๆนิ่งแล้วนิ่งไว้อย่าลอยตัวอย่าตีเท้า ทำท่านี้ให้ได้โอ้ เอาหนูไปอาบน้ำตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าถ้าหนูไม่เล่น